เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้เราจะพาพี่น้อง มาชมโฉมรถ ปาเจโร่คันใหม่ของเจ๊แว่นนะครับ ว่าเป็นไงนะครับเอาไปดูด้วยกันครับ ยังไม่ได้มารับรถนะครับวันนี้พรุ่งนี้มารับนะครับแต่ว่าวันนี้ เห็น น้องเซลล์เขาบอกว่า รถมาถึงนะครับก็เลย แวะเข้ามาดูสักนิดนึงครับ รถเขาก็ยังไม่ได้แต่งให้เราอะไรครับ โชว์รูมนี้ เขายังไม่ได้ไม่ได้ตกแต่งนะครับ ไม่ได้ตกแต่งให้เรา ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับขึ้นอยู่กับบางโชว์รูมก็แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เปิดหน้ากากออกก็ได้ไม่ต้องมีโควิด เราจะเห็นอยู่ตอนนี้ หนึ่งคัน สองคันครับ เห็นสองคันครับ ไม่รู้ว่าคันไหนเป็นของเรานะครับ สามคันกับคันนี้ครับ ผมต้องดูก่อน น่าจะเป็นคันนี้นะนี่
ก่อน
น่าจะเป็นคันนี้นะ เนี่ย ใช่ครับคันนี้แหละ คันนี้แหละเพราะว่ามัน มันไม่มีคำว่า C C W D
นี่ครับที่อันนี้
นี่ของเขาครับ C นี่ นี่ C W D ครับ C ของเราธรรมดา
มันบอกเขาเอิ้นขับซีน
ใช่ พี่น้องได้ชมไหม ตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะครับ ของเรา ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ พี จี ที Premium นี่แหละ ตัวนี้มันล้านสามนะครับ ต่างกันตรงไหนรู้ไหม ต่างกันตรงออปชั่นครับ ตรง ปาเจโร่สปอร์ต ต่างกันแค่ ตัวนี้ สีเงินครับสีเทากระจังหน้าสีเงินนะครับ ตัวนี้จะสีดำ
ถูกต้อง
เบิ่งแว่น ตัวนี้กับตัวนี้ราคาต่างกัน ตัวนี้ ตัวนี้ล้านสามแม่นบ่เดี๋ยวที่เพิ่นมาเว้ามา
อืม
ล้านสามกว่าอันนี้ล้านห้า
เอาแล้ว เอาหากว่า
อืมหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทนะครับ หาใส่งวดเอาเองได้ป่ะเนี่ย คุณนะ
ป้ายาวบอกว่า ออกให้แล้วหาหาใส่มาตัวเองเด้อ <laughs> ครับ หาใส่เองก่อน
ครับผม สวัสดีครับ
เอ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม อะไร
อ่าฮะ
ที่ที่ที่
ครับ
ที่แถมอยู่กับรถเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ก็คือชุด
เบื้องต้น
อ่าเบื้องต้นนะครับของแถมที่อยู่กับรถนะครับ ก็จะมีฟรีค่าแรงเช็คระยะ สิบ ครั้งนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ฟรีนะครับ ผม warranty อะไหล่อุปกรณ์
warranty คืออะไรครับ
อ่าฮะรับประกันนะครับ รับประกันในส่วนของตัวรถนะครับ
โอ้ อ๋อ
ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนโลนะครับ ในส่วนของเครื่องหรือเกียร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ
อ๋อ
ที่เกิดจากอ่าความผิดพลาดนะครับของรายผลิตหรืออะไรเงี้ยที่สามารถนำรถเข้ามาเคลมได้ครับผม
อ๋อ ครับ อ๋อ ภายในห้าปี
อ่าฮะ
ครับ
หรือ หนึ่งแสนโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผม
ครับผม แล้วพวกเอ่อชุดแต่งมีมีอะไรบ้างครับผม
ชุดแต่งนี้อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะเลือกให้แต่งแบบไหนนะครับผม
อืม
ก็จะเป็นชุดแต่งจะมีอ่าแต่งสเกิร์ตด้านนอกหรือว่า หรือว่าเป็นเนี่ยครับ
อืม แสดงว่าสเกิร์ตนี่มีมีให้อยู่ใช่ไหมครับมีให้
สเกิร์ตอันนี้อยู่ที่
อันนี้ผมพูดจริงนะครับผมผมไม่ได้ตกลงอะไรเลย
ตกลงกับเซลล์เลยครับ อ่าฮะอันนี้อยู่อยู่ที่พี่ตกลงคุยกับอาได้เลยครับพี่อ่าฮะอันนี้ผมก็ไม่คือผมไม่ทราบข้อมูลที่ว่าเซ็นไปไงครับว่า
เรื่องการแต่ง อ๋อเหรอ อืม
เอ๊ะที่เซ็นไปเงื่อนไขอะไรอ่าฮะ
เหรอ
ถ้าทราบได้ว่าโอเค เงื่อนไขนี้ตกลงกับเซลล์ไว้แบบนี้นั่นอย่างนั้นถึงผมถึงจะแจ้งได้ว่าโอเคสามารถจะอันนี้พี่คุยโทรคุยกับเซลล์ได้เลย
อืมเงื่อนไขไม่เหมือนกันเหรอครับแต่ละคัน
เหมือนกันครับพี่อยู่ที่ว่าโอเคเหมือนกับบางท่านนะครับ ต้องการเป็นส่วนลดหรือชุดแต่งนะครับผมถ้าบางท่านต้องการให้ชุดแต่งอาจจะไม่ได้ส่วนลด
อืม อ๋อ
นะครับ จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้พี่
เออประมาณนั้น
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ
บ่แม่นเพิ่นสิให้เทิงส่วนลด
เออ
พี่เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ
เทิงอัน เทิงชุดแต่งเพิ่น
ครับครับ
อ่าฮะ
ก็บ่แม่น
ครับผม
อ่าฮะ
เพิ่นอาจสิให้
ครับผม
อันชุดแต่งอยู่แต่ว่าบ่ได้ส่วนลด
ถ้า คนไหนที่ได้ส่วนลดไปก็คือไม่ได้ของแต่ง
ครับผมใช่อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับผม
คือเราคือเราเอาแบบเป็นส่วนลดเนาะ
อ่าฮะ
ขึ้นไปเบิ่งดูล่ะ
ทดลองก่อนใช่ไหม
อืม
มีอะไรได้หรอ มันร้อนมากเลย
หืม
อยาก
<laughs>
เออนี่เคยอยู่นี่ เออเลยซื้อรถมาแล้ว
เห็นเบิ่งดู เห็นเบิ่งดู ทำท่าเบิ่งดู
ไม่พอ
อ่า <laughs> ทำท่าดีใจดูสิ <laughs> ดีใจยังไงดีใจ
ไม่บอก
ฮะ
เฮ็ดให้คุณดูคนเดียวพอ
ฮะ
เป็นให้เจ้าเบิ่งคนเดียวพอ
<laughs>
ทำให้คุณดูคนเดียวพอ
เออ
ดีใจโว้ย ไปกลับบ้านด้วยพรุ่งนี้มารับเตรียมตังค์ให้ดี
ฮะ ท่านได้เว้ากับ เอ่อ เซลล์ดีๆอยู่เนี่ย
เอา นั่นในขอตกลงกันเดี๋ยวนี้สร้างรถ
อันนี้บอกให้ติดให้ทั้งหน้าทั้งหลังนี่คือติดมาทั้งหน้าแต่นี่
เพิ่นก็บ่ทันแล้วนะ
ข้างหน้าเขาเขาจะติดมาจากโรงงานนะครับ ข้างหลังนี่
เพิ่นก็ต้องล้างต้องเช็ดเพิ่นหัวแต่เอาลงจากรถแหม
ข้างหลังนี่เซลล์เขาจะมาติดเองนะครับ ติดให้นะ เนี่ยผมสั่งให้ติดตรงนี้ครับ
แล้วอีกมันยังมีขีดครับ
ปาเจโร่สปอร์ตครับ
คือแบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้เซ็ตแหมค่ะเพิ่นขี่รถมาเพิ่นหัวแต่เอารถมาจอดเพิ่นก็ต้องเซ็ตก่อนนี่ค่ะเห็นบ่นี่เพิ่นบ่ทันได้เซ็ตอยู่
อืม หูอยู่ ยังว่าเพิ่นสิติดตรงนี้ ปาเจโร่สปอร์ตตรงนี้
ใช่
อีกตัวหนึ่ง
นี่เป็นขับธรรมดาขับขับสอง
ปาเจโร่สปอร์ต Elite Edition
จัดเข้าไปสุดแต่งครับ
ออกเสียงผิดขออภัยได้พี่น้องนะ
<laughs> ลิ้นข่อยมันเหียนว่า
เว้าตามเขามาเว้าตามมัน
อีลิต
เขาพาเว้า
อีเชตอีเชต แต่ขนาดข่อยบอกว่ายังบอกว่าได้อยู่
เว้าตามเซลล์พาบอกครับ
อีลิตอีเลชั่นโอ้ บอกว่าได้
ภายในก็
อันนี้มาแบบเดิมๆนะคะนี่
ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ
เชิญตามสบายเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้น้องอาร์ไม่อยู่ค่ะ
เอา
น้องอาร์ไปไปออกบูธค่ะ
ไปออกบูธที่ไหนครับ
ที่ไอ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นที่ไอบ้านอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ฝั่งทางไอนากลางอะค่ะ
อืม
รถเพิ่งลงเมื่อเช้าน่าจะเมื่อคืนหรือเมื่อเช้านี่แหละค่ะ
จ้ะ บ่ทันได้ปรับเป็นนั่นอยู่
ครับ
อืมเดี๋ยวมื้อนี้น้องเขาก็จะเอา อ่า คิว ซี ก่อน ถ้า คิว ซี เสร็จเราก็จะเอาเข้าแต่งให้เลยค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ได้เฮาได้อิหยังแหน่ก็ชุดแต่ง
ยังไม่ได้เว้ากันอยู่นี่
แม่นบ่น้องมันบ่อยู่เฮาก็โทรถามเอา
จ้าโทรถามน้องเพื่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องแกโทรหาก็ได้จ้ะ
ว่าได้สติกเกอร์อยู่อันใดอันที่ว่านั้น รถรถเพิ่งลงค่ะ รถรถหัวจะเอามาหอด
แม่รถเพิ่งลง
เขาเรียก
เยี่ยมไหม
ใครจะไปขี่กับเรา
ฮะ
หากิ๊กให้สักคนสิ หากิ๊กให้สักคนสิใครจะไป
รับสมัครกิ๊กครับเจ๊แว่น
รับสมัครกิ๊กอีกหนึ่งอัตรา
มีมีอะไรบ้าง ฮะ มีอ่าต้องต้องคุณสมบัติยังไงบ้างกิ๊กกิ๊กคุณแว่นนะ
เอาคุณสมบัติเหรอ ต้องสูงต้อง smart
ฮะ
เบิ่นแล้ว เขาบ่ดอกค่ะผู้เดียวข่อยก็ขี้คร้านเว้าอยู่ บ่เอาให้ฟรีข่อยก็บ่เอา
เอ๊ะดูของเรามัน เป็นสีแบบ
อันไหนคะ
นี่ไหม
ไม่เป็นหยัง
ก็เป็นวันเนียบบันไดวะ เบิ่งดูดูขั้นอื่นบ้างอะนี่คือแตกกว้างเลยวะมาแคบตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นดูสิ เดี๋ยวดูคันนี้ดูสิครับ เหมือนกันไหม คันนี้ของไผครับ
อ๋อคันนี้มันสิเป็นตัวไอ้ test ได้ค่ะ
โอ้เป็นตัวรถเป็นรถเทสป่ะครับ
ค่ะ แม่นค่ะรถ test ค่ะ
เอาคันนั้นเด้หัน
กับรถ test คือกันค่ะ
รถเทสสองคันเลยป่ะ
แม่นค่ะ
อืม รถเทสก็มีหลายคันนะ
จ้ะเพิ่นมันสิส่งมาเป็นรอบค่ะเขาสิส่งมาไว้ให้แล้วเขาก็สิเอาคันนั้น
โอ้ ครับ
คืนไปจั่งซี้นะค่ะ
เขาบ่ขายป่ะครับรถเทสเนี่ย
ขายอยู่ค่ะ ขาย
เขาสิขายถือกว่าเก่าวะ
ขายอ่ามันก็ราคาเก่าเพียงแต่ไอ้ส่วนลดอาจสิ
หลาย
บ่ส่ำรถไอ้นั่นน่ะค่ะส่วนลดอาจสิมากกว่าหลายกว่าจั่งซี้น่ะค่ะ
บ่
เราได้ทดลอง
จ้ะ
แม่นบ่ครับ
ใช้แล้ว
เขาสิขายยามใดครับ
ส่วนมากรถรถพวกหนูนี่สิบ่ค่อยได้ทดลองปานใดจ้ะ
อืม
จ้ะสิบ่ค่อยได้ขับ
กินน้ำกันจ้า
จ้ะเอาน้ำก่อนค่ะ
อืม
เอาบ่เอาน้ำ
อืมเอาไง
เอาเลยค่ะ
เอาน้ำสักขวด
นมก็กินได้เด้อลูก ขนมก็เอานะ
นมอันนึงก็ได้ค่ะ
เอาเลยคนละอันแม่ลงมาให้
เอามานี่เขาสิผลิตสีนี้มาค่ะสีแดง
อืม อืม
โอ้ไม่สีใหม่
อืม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ
ว่า
เอาโอเคครับก็ มาดูนะครับ รู้แล้วครับว่าคันนั้นเป็นของเรานะครับ คันนั้นเนี่ยสีขาวนะครับ ของเรานะครับ ก็คือเบื้องต้นก็คือของแถมมันก็จะมีฟิล์มนะครับ มีฟิล์มมี มีประกันที่มากับรถนะครับผม ถ้าพวกแต่งให้สวยงามนี่ สงสัยเราก็ต้องไปคงไปแต่งที่ ที่หน้าร้านนะครับนะครับ มันก็เป็นบางโชว์รูมนะครับผมที่ เขาจะแต่งให้ลูกค้าแบบเต็มเต็มสูตรเลยก็มีครับผม มันมีอยู่บางโชว์รูมนะครับที่ ที่ออกรถกับ กับร้านของ ของเขานะครับเขาจะมีบริการ
แต่งให้ด้วย
แต่งให้ฟรีก็มีนะครับผมมีโชว์รูมหนึ่งครับทางภาคกลางนะครับเขาติดต่อมาหาผมนะครับบอกว่า เขาทักมาหาผมนะครับ เขาบอกว่า พี่มาออกกับผมหน่อย นะครับ แต่งให้ฟรีเต็มเต็มแม็กเลยครับ เขาส่งรูปมาให้ดูแต่งให้แบบนี้เลยนะครับ ผมก็เลยเอารูปนั่นแหละลง ลงให้ดูครับ ลงให้ดูให้พี่น้องได้ดูกัน นั่นแหละ รูปนั้นแหละครับ
โอ้ยก็สิฮัก
เออ ก็คือเขาแต่งให้ลูกค้าทุกคนไหม ก็คือ
อืม อยู่แต่ว่ามันก็สิ
มัน แต่ว่าค่ารถมันจะแพงกว่ากว่านี้นิดหน่อยครับ ผมเช็คดูแล้วครับ แพงกว่าตัวที่นี่ห้าพัน แต่ว่าเราได้ของแต่งนี่เต็มเลยนะครับ เต็มมาก เอ่อก็ถือว่าเราก็ได้ออกรถใกล้บ้านเราก็แล้วกันครับ พี่น้องที่ที่จะออกรถนะครับ
มัน
ที่จะออกรถนี่ ถ้าเป็นรถแบบนี้นะครับ ก็ควร ให้เรานี่ ไปดูข้อมูลเยอะๆนะครับ ดูข้อมูลเยอะๆว่า
หลายชั่วโมง
โชว์รูมหลายๆโชว์รูมนะครับ ดีที่สุด
มันก็แล้วแต่ข้อเสนอคือกันนะแต่ว่า
อันนี้บ่แม่นผมออกครับ เจแว่นเราเป็นผู้ออกก็เลยบ่ได้ศึกษาโดบ่ได้ศึกษาโดนครับ
คือจะซื้อรถจ้ะ
ไม่ได้ศึกษานาน ก็มาดูก็ติดใจก็เอาเลยครับ เจแว่น ไปแล้วก็ขายคันเก่าออกนะ <laughs> ขายคันเก่าก็ขายมือเดียวเองครับ
ไม่คิดว่าเขาจะมาซื้อไวขนาดนั้น
อืม แค่มือเดียวสองมือหนึ่งก็ ก็ได้แล้วไหมครับ พี่น้อง มันก็ขายออกเร็วครับคันนั้นก็ได้
บ่คันได้ขี่มันเดลำลามันเลย
อืม ท่านได้ ท่านได้อำลาเลย
ขี่แบน
คันเก่าออกปั๊บก็มาสั่งก็จองรถไหมครับ
ไอ้ขี่มือ
จองแล้วเพิ่นก็เอามาให้เลยครับมื้อนี้
อืม
ยังไม่ถึง ไม่ถึงห้าวันยัง ที่เราจองมานี่
คือรถมันมีในสต็อกอยู่แล้วเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ
รถมันมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้ว